สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องเงินอีกแล้ว วันนี้น้องเงินก็จะมาเย็นหน่อย ก็จะมาประมาณใกล้ๆจะหกโมงแล้วนะคะ วันนี้น้องเงินก็จะมาให้ความรู้สาระดีๆ พี่ๆเพื่อนๆเนาะเพราะว่าทำไมน้องเงินจึงกล้าออกอัด ออกมาอัดคลิปหรือไลฟ์สดนะคะ วันนี้น้องเงินก็จะมาเล่าสู่ฟังหรือมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังไปด้วยกันก็เพราะว่าน้องเงินก็อยากรู้จักพี่ๆเพื่อนๆในชาว เฟซบุ๊ก หรือ YouTube กันทั้งหลายนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนาะน้องเงินก็ไม่มีความมั่นใจก็เลยไม่กล้าออกมาทำแล้วก็น้องเงินก็ไปศึกษาหาความรู้ในแบบ YouTube แบบโค้ชโค้ชเขาสอนเนาะเขาก็บอกว่าน้องเงินก็พูดง่ายๆเนาะน้องเงินก็อยากสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้จักน้องเงินเยอะๆน้องเงินก็อยากรู้จักพี่ๆเพื่อนๆด้วย เพราะว่าในอนาคตหรืออ่าปีต่อๆไปเนาะน้องเงินก็อาจจะกลับไปขายของออนไลน์ หรือว่าน้องเงินก็จะกลับไปขายของเนาะแล้วก็อยากทำความรู้จักพี่ๆเพื่อนๆเยอะๆนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเลื่อนมาเห็นคลิปน้องเงินแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องเงินด้วยนะคะ ถึงน้องเงินจะพูดไม่ยังไม่เก่งแต่น้องเงินก็จะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะแต่ความเป็นจริงนะน้องเงินน่ะจะไปหาความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็น้องเงินก็เวลานอกอาหลังกล้องน้องเงินก็จะพูดแบบพูดเยอะพูดแบบไหลอย่างกับน้ำนะคะ พี่ๆเพื่อนๆแต่เวลาเข้ามาในกล้องน้องเงินก็ตะกึกตะกะ น้องเงินก็ยังงงตัวเองอยู่เหมือนกันเนาะอืมวันนี้น้องเงินก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่า ถ้าคนไหนคิดว่าตัวเองพูดไม่เก่งก็ไม่เป็นไรค่ะ พี่ๆเพื่อนๆออกมาพูดออกมาทำเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเป็นไปอย่างอัตโนมัตินะคะ อะไรก็ต้องหัดฝึกไปก่อนเนาะอย่างน้องเงินก็มือก่อนก็ไม่กล้าเนาะแต่น้องเงินก็พยายามอัดอยู่คนเดียวแบบพูดอยู่คนเดียวประมาณยี่สิบสามสิบรอบอย่างที่โค้ชเขาสอนใน YouTube เนาะหลังจากนั้นน้องเงินก็เลยแบบกล้าออกมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ถ้าคนไหนยังคิดเหมือนน้องเงินคิดเหมือนก่อนเนาะว่าตัวเองไม่เก่งหรือคนทำเยอะแล้วก็ออกมาทำกลัวไม่มีใครดูก็ไม่ต้องคิดอย่างนั้นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเพราะว่า อ่า น้องเงินก็เคยคิดอย่างนั้น แต่มันก็ปิดโอกาสตัวเองเนาะ ถ้าน้องเงินคิดแล้วไม่ลงมือหรือน้องเงินก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าน้องเงินไปทำแล้ว จะมีใครมาดู ก็น้องเงินก็คงจะไม่ได้ออกมาอัดคลิป หรือพี่ๆเพื่อนๆเห็นในทุกวันนี้นะคะ อันนี้ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นะคะ พูดไม่เก่งก็ไม่เป็นไร ค่อยๆแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้น้องเงินก็จะมาแชร์ประสบการณ์เท่านี้นะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเลื่อนผ่านแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเงิน เป็นกำลังใจให้น้องเงินนะคะ เดี๋ยวน้องเงินก็จะมีแรงบันดาลใจทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าน้องเงินได้ไปเที่ยวน้องเงินก็จะเอาคลิปไปเที่ยวนู่นนี่มาให้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆเนาะถ้าน้องเงินไม่ได้ไป น้องเงินก็จะมาอัดคลิปอยู่ในบ้านดาดฟ้าหรือในห้องก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้น้องเงินด้วยนะสำหรับวันนี้น้องเงินกาจีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย